มึงทำนอนโอ้ยบักหมาเอ้ย
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้วย ทำมือด้วย ขอบคุณครับ ง่วงนอนติ
เสียตัวใหญ่ เสียใหญ่
มันก็พอดีนั่นล่ะ
เสียใหญ่ส่งใหญ่
ใส่ฮัดหลาย โซนครับผม ลืมปะปูแล้ว โอ้ย
เอาอุ้มไปนอนโอ
พอแล้วเนาะมือเปื้อน เพิ่นดูดนั่นซื่อๆเด้นี่
อีหลาก็ออกไปก่อนก็จังค่อยให้มันไปยืนจับแล้วก็ค่อยอุ้มซั่นตั่ว
อืม
เบิ่งเบิ่งมาอู้ขี้มูก เต็มหนัก
สมพอพอเพิ่นว่า
เบิ่งเบิ่งแม่ มามามาแม่พาไปนอนเอ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะกันเถอะ
อื ม ว้าย ลูกมด ลูกยักษ์กับลูกมด